ทางด้านของแม่ทัพภาคที่ 3 ครับแถลงข่าวผลการปฏิบัติงานสถานการณ์ยาเสพติดในช่วงเดือนตุลาคม 2566 ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันครับ วันนี้ครับพลโทประสานแสงสิริลักษณ์แม่ทัพภาคที่ 3 แถลงข่าวผลการปฏิบัติงานสถานการณ์ยาเสพติดในห้วงที่ผ่านมา เพื่อเผยแพร่ให้กับประชาชนได้รับทราบถึงการปฏิบัติงานเรื่องของการจับกุมยาเสพติด ซึ่งถือว่าเป็นปัญหาระดับชาติทั้งด้านสุขภาพกายและสุขภาพจิตครับ โดยตั้งแต่เดือนตุลาคม 2566 จนถึงปัจจุบันนี้ครับ จับกุมยาเสพติดแล้วทั้งหมด 446 ครั้ง ผู้ต้องหา 537 ราย เกิดการปะทะกัน 35 ครั้ง และเสียชีวิต 29 ราย ยึดของกลางเป็นยาบ้าทั้งหมด 128 ล้านเม็ด ยาไอซ์ 983 กิโลกรัม ฝิ่น 225 กิโลกรัม และเฮโรอีนครับ 248 กิโลกรัม มีการจับกุมที่มีของกลางเกินกว่า 10 ล้านเม็ดจำนวนถึง 2 ครั้งในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ส่วนล่าสุดครับจับกุมได้ 2 รายจำนวน 6 ล้านเม็ดในพื้นที่จังหวัดเชียงราย เมื่อเทียบสถิติกับปี 66 ครับยาเสพติดเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 4 เท่าตัวครับ
ท่านแม่ทัพนะครับพลโทประสานเสียงศิริลักษณ์ได้กำชับนะครับว่าทุกหน่วยงานเองสนที่กำลังกันเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดเพื่ออนาคตของลูกหลานนะครับอย่างยั่งยืน แต่อย่างไรก็ตามนะครับขอให้ทุกหน่วยงานราชการเป็นเสาหลักในการแก้ไขปัญหายาเสพติดตามประมวลกฎหมายยาเสพติดร่วมกันปราบปรามผู้มีอิทธิพลและยึดหลักนะครับว่าผู้เสพเป็นผู้ป่วยนะครับ